ตอนที่สี่ค่ะ เราจะพูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการวัดขนาดตลาดสินค้าเกษตร ขนาดตลาดหมายถึงอะไร ขนาดตลาดนะคะ หมายถึงปริมาณหรือมูลค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ ที่จะสามารถขายสินค้าได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ของทุกหน่วยธุรกิจในอุตสาหกรรมรวมกัน หรือเป็นขนาดที่จะขายสินค้าได้ของหน่วยธุรกิจหน่วยใดหน่วยหนึ่ง ซึ่งแนวคิดกับวิธีแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการวัดขนาดตลาดมีอยู่สามลักษณะด้วยกัน ก็คือการวัดภาพรวมของขนาดตลาดที่เป็นมุมมองมหภาค การวัดขนาดตลาดที่เป็นมุมมองจุลภาค และการวัดขนาดตลาดในมุมมองอื่นๆ การวัดแบบแรกนะคะ เป็นการวัดภาพรวมของขนาดตลาดที่เป็นมุมมองมหภาค เป็นการพิจารณาจากศักยภาพของตลาดทั้งหมด หมายถึงการวิเคราะห์หาปริมาณหรือมูลค่าทั้งหมดของสินค้าที่สามารถขายได้ในช่วงเวลาหนึ่ง จากการประกอบการโดยผู้เสนอขายทุกรายที่อยู่ในตลาด ส่วนการวัดในแบบที่ที่สองค่ะ เป็นการวัดขนาดตลาดที่เป็นมุมมองจุลภาค ซึ่งเป็นวิธีที่เรานิยมใช้ในการวัดขนาดตลาดของแต่ละหน่วยธุรกิจ ก็คือการวัดจากส่วนครองตลาดหรือ Market Share เป็นการวิเคราะห์หาปริมาณหรือมูลค่าทั้งหมดของสินค้าที่หน่วยธุรกิจหน่วยใดหน่วยหนึ่ง สามารถขายได้ในตลาดนั้นๆในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วพิจารณาอัตรายอดขายดังกล่าวต่อยอดขายทั้งหมดของทั้งอุตสาหกรรม จากการวัดขนาดตลาดทั้งสองแบบที่ได้กล่าวมานี้นะคะ เป็นวิธีที่นิยมใช้กัน โดยจะเป็นการวัดในมุมมองด้านมูลค่าของยอดขายสินค้า ซึ่งเป็นความเข้าใจที่เรียกกันว่าส่วนครองตลาด อย่างไรก็ตามนะคะ การวัดขนาดตลาดสามารถวัดได้จากมุมมองด้านอื่นอีก อันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นแรกเลยก็คือเป็นการวัดขนาดตลาดจากปริมาณการขายในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อวัดว่ากิจการเนี่ยมีปริมาณของสินค้าของตนครองตลาดอยู่มากน้อยเพียงใด เมื่อเทียบกับตลาดทั้งหมด และเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วกิจการที่เป็นผู้ค้าที่อยู่ในระดับที่เท่าไหร่ของตลาด การวัดขนาดแบบที่สองเป็นการวัดขนาดตลาดจากการกระจายสินค้า ซึ่งหน่วยวัดจะเป็นจำนวนร้านสาขาจำนวนช่องทางการจำหน่าย ที่มีการนำสินค้าของกิจการไปวางจำหน่าย เพื่อวัดว่าสินค้าของกิจการได้เข้าไปครอบครองช่องทางหรือร้านค้าเนี่ยมากน้อยเพียงใด เมื่อเทียบกับจำนวนช่องทางที่มีอยู่ในตลาดทั้งหมด และในอีกแบบหนึ่งจะเป็นเรื่องของการวัดขนาดตลาดจากการกระจายสินค้าณจุดขายแห่งหนึ่ง หนึ่งแห่งนะคะ เพื่อวัดว่ากิจการสามารถครอบครองตลาดได้มากเพียงใด หน่วยวัดจะเป็นมูลค่าหรือเป็นปริมาณก็ได้ โดยมากจะเป็นการวัดจุดขายที่เป็นจุดกระจายสินค้าที่สำคัญของกิจการ โดยสรุปนะคะ วิธีการวัดขนาดตลาดมี สาม ลักษณะด้วยกัน คือการวัดขนาดภาพรวมของขนาดตลาดที่เป็นมุมมองมหภาค การวัดขนาดตลาดที่เป็นมุมมองจุลภาค และการวัดขนาดตลาดในมุมมองอื่นๆ